จังหวัดนครราชสีมา โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมา ขอเสนอ หนึ่งอำเภอหนึ่งร้าน เชิดชูอาหารถิ่น มาที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ที่นี่มีอาหารขึ้นชื่อของดีของเด็ดที่หากมาที่อำเภอโนนไทยจะพลาดไม่ได้เลย นั่นก็คือไก่กระเต็ดนั่นเองค่ะ แล้วเราก็พามาที่ร้านต้นตำรับเลย ที่นี่คือร้านไก่กระเต็ดหมวดเที่ยง ที่เปิดขายมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ เข้ามาถึงร้านก็เจอหมวดเที่ยงกำลังยืนกระเต็ดไก่รอเราอยู่เลยค่ะกลิ่นหอมมากๆ ไม่รอช้า เรามาสอบถามเคล็ดลับความอร่อยของเมนูนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากการคัดเลือกไก่บ้านที่มีอายุพอเหมาะ นำมาทำความสะอาด ใส่หม้อที่เตรียมไว้ ใส่เครื่องเทศ เครื่องปรุง ที่เป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน เติมน้ำลงไปพอท่วมไก่ ปิดฝา ตั้งไฟ โดยใช้เตาถ่าน ค่อยๆกระเต็ด กระเต็ดไปเรื่อยๆ จนไก่สุกเคล็ดลับอยู่ที่การกระเต็ดนี่แหละค่ะ กระเต็ดเป็นภาษาโคราช คือการพลิกกลับด้าน ให้น้ำต้มไก่ ซึมเข้าไปในไก่อย่างทั่วถึง และไม่ให้ไก่ไหม้ติดก้นหม้อ เวลาทานแล้ว รสชาติของเครื่องเทศและเครื่องปรุง ซึมเข้าไปในเนื้อไก่ และทำให้เนื้อไก่นุ่มอร่อยนั่นเองค่ะ ใครที่ชมแล้วสนใจ อยากมาลองชิมไก่กระเต็ดของดีของอำเภอโนนไทย ก็มากันได้ที่ร้านไก่กระเต็ดหมวดเที่ยง ใกล้ห้าแยกโนนไทย เยื้องการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอโนนไทย ติดถนนเลยจ้า